สำนักงานพัฒนาภาคสองโดยบัญชาการทหารพัฒนานะครับร่วมให้การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับ พลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลร่วมให้การต้อนรับนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลและข้าราชการที่ให้การช่วยเหลือประชาชนพร้อมพบปะพูดคุยให้กำลังใจและมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมหาแนวทางการช่วยเหลือและฟื้นฟูให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้โดยปกติโดยเร็ว
โดยสำนักงานพัฒนาภาคสองค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารค่ะได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยพร้อมรถช่วยเหลือผู้ประสบภัยรถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วและรถปฏิบัติการสื่อสารสนับสนุนพื้นที่เหตุการณ์พร้อมกับเครื่องมือช่างค่ะเข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชนด้วยการรื้อถอนโครงสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เสียหายจากเหตุวาตภัยและจัดรถประปาสนามนะคะผลิตน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบภัยค่ะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนกับประชาชนนะคะในพื้นที่ที่ประสบวาตภัยค่ะอยู่ที่ตำบลเก่ากลอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ